โอ้ยเห็นเป็นสัตว์ใหญ่บ่ครับโอ้ยปลาใหญ่บ่โอ้ยปลาดุก โอ้ยปลาดุก เฮ้ย
มาจากสามหลังสี่หลัง
สวัสดีครับพี่น้องเจ้า
สามหลังพอ
กอบึงสิปีทุกคนนะครับ นี่เราเดินทางมาใส่เบ็ดครับอยู่ตรงหน้า บรรยากาศดีครับ ลมเย็น
ไปใส่เข้าไปข้างในบ่
<coughs> มันก็บ่ย่างออกหน้าเนาะ ครับไอ้บ่ใช่น้องไอ้บ่
ในห้องบ่ใช่
ครับทำการก่อเบ็ดครับ
เกี่ยวเบ็ดครับ
เอาดีๆ
ก่อนก่อขี้เดียน
ใส่ปากทอด
ครับ มากับไอ้ผ่านสนผ่านบอยครับ
ฟ้านสนผู้เดียว
โหดโหดโดดใส่ได้หมด
ปลาบ่
เสี้ยนบอยเสี้ยนบอยแห่งลุ่มแม่น้ำน่าน
เพื่อนบอย นะครับ
ต้องอีกแล้ว ต้องเลยบ่
ง่ายน้องเป็นตามี ไม่มีทางลง
ลองบูไปน่ะ
โอ้ นะครับนี่มันหกเดี๋ยวเนาะ หกอีหลี
นี่ที่เดียว
ครับ การนี้ทำการปักเบ็ดนะครับ
ที่เด็ด
ผ่านสนครับ การก่อเบ็ด
เบิ่งที่เด็ด ดวงนะ
ครับ เนื้อนี่เป็นดวงนะครับ
มันกินอยู่ไว้จัง
คือน้ำตื้นเลย
สัตว์ใหญ่มักอยู่น้ำตื้นเถอะ
ครับนี่เราทำการมาล่าสัตว์ใหญ่ครับ ผ่านบอกว่าน่าสิมีสัตว์ใหญ่ครับ
เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งมื้ออื่นเช้าว่าซั่น
ข้างหน้า
ดึกๆเดี๋ยวมาใหม่
เดี๋ยว 2 ทุ่มเลยครับเขาสิมายามเบ็ดครับ มาดึกๆเนี่ย
ไปวางได้บุญวะ
ใหญ่เด้อ
ในห้องวะ
ลงเดี๋ยวบ่นี่บ่ทางลง
พูดไปใส่ทั้งผุดดีกว่า ทั้งอยู่ที่สั่งผล
ห้องแล้วมันจะมีสัตว์ใหญ่
ทั้งผุดดีกว่าทั้งนี้สั้นผล เลาะห้องใส่ในน้ำซะ
มันสิปลาไอ้ปลาคอโลครับ คอโลสัตว์ใหญ่
บ่บอกไว้บ่อนตัวไง
เอาไปเผากินแซ่บ
ปลาบึกไง
ครับเลยทำการมาปักอยู่น้องน้ำครับ
หลาย ชื่อดีก็หลาย
นี่ครับพี่น้อง โอ้หอยหลายครับ โอ้ เห็นแนวกินแรงนะครับ หอย ไม่ได้ปลากับบักหอยนี่นะครับ โอ้เตรียมมือ แค่ทั้งไหนอะไร ครับทำการ เบิ่งบักหอยครับอู้ หอยครับ หอยจูบครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
หอยเลี้ยงนะครับ บ่บาดตีนว่ะ
บ่มี บ่มีหยังบาด
นี่ครับ โอ้ยนี่ครับ โอ้ หลายร้อยตัวอยู่ไว้
โอ้ มีหลายแงหลายงามอยู่เด้นี่
โอ้ยหอย ตอนซ่อนครับ สิบ่มีว่ะโอ้ย หอยลอยน้ำมันสิก็มาจับโอ้ย ตอนซ่อน
มีหลายอยู่ ว่างไว้อยู่นี่
ตอนซ่อนอะไรครับ แล้วบ่ได้ปลาก็ก้อยหอยนี่นะครับ นี่ปลาหน่อยสัน
มี
สัตว์ใหญ่ครับ ปลายังไง
อ๋อ มีไปแล้วก็ได้
ปลาใหญ่ อู้ย นะครับเสียงสัตว์ใหญ่ครับบ่อนอยู่ โอ้ยนี่บ่หลายอย่าง อุ้ยพี่น้องครับ หอยเป็นหอยครับ เฮ้ยอลังการเฮียดูหน่วยใหญ่ครับ เฮ้ยตอนซ่อน
เห็นแนวกินแรกแล้ว
เฮ้ยบ่ได้ปลากับก้อยหอยนะครับ สุดยอด น้องครับเอาสิก่อนสิกลับก็มายามเบ็ดอีกสัก รอบก่อนครับ ทำการมายามเบ็ด
หลังแรกเลยครับ
หลังแรกครับประเดิมเบื้องหลังแรกครับ มีบ่นอ
ห่วยเป็นจังไงน่ะ
ว้ายเบ็ดคือเตียงครับ
อุ้ย
อุ้ยหุ่นสัตว์ใหญ่ครับ
อุ้ย
อุ้ยปลาดุก โอ้ปลาคอครับพี่น้องครับ โอ้ยปลาคอหน่อย
ขอน้อยขอน้อย
ตัวน้อยได้เนี่ย
แหกหมานครับแหกหมาน
มันครับ
เอาแล้ว
ขั้นแรกครับขั้นแรก
ใส่อะไรนี่
ครับโอ้ยปลาคอหน่อย
ใส่หมวกเก่า
รอดแล้วครับคืนนี้รอดแล้ว
ตรวจใช้ตาได้วะ
จี้ดอกบานนี่
นี่ครับ ครับ มาคอครับ
เอาไกลๆด้วย
คอหน่อย
มันกินหนาเหรอ
เฮ้ย ตอนสอนครับ
เผาแก้มน้ำหัวประคอ
เฮ้ย มันโสภาดีครับ
คอหามอย่างบ่มีหยังกินบ่ใหญ่แต่หัว
โสภาดี อุ้ยแหกมันครับแหกมัน ขั้นแรกครับขั้นแรกก็ โดนเลย ครับเดินทางกลับแล้วครับ อีก1 ชั่วโมงพอกันครับ ครับพี่น้องสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่
เปิดมองได้ มอแบต
โอ้
ไปแม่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 เฮ้ย
ไปแม่ดุน
พยายามครับ
ไปแม่ไปแม่ไปแม่
ไปแม่
สัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่
YouTube อ่ะเอาเลย
อุ้ยอุ้ย
ลุกกันเด้อลุกกันเด้อ
ไอ้จักมันเปิดจังไหน
ครับ ตุนไปพร้อมกันครับ
เอาขึ้นเบิ้งเอาขึ้นเบิ้ง
อุ้ย อุ้ยดึง
ของแท้อยู่บ่
อุ้ยดินแห้ง
ของแท้แล้วขั้นสั้นเลย
อุ้ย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 
อย่าหลุดเด้อ
อุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ไว้กูนึกว่าตัวเลย
ลูกขาว ว่าไง
แน่นอน
ในตรงหันนี่ครับโอ้ยมาน
ไงก็โตหันอยู่
ครับ
นี่แหละปลาเนี่ยมันมั่นเนี่ย
เอออ้วนดีอยู่นี่
ตอนนี้
มา
มาหอดกันแหกมันเลยครับ
ไป
มายามรอบสองครับ
เอาน้องสาวก่อนบ่
เอาองศาก่อนได้
ลงกันหน้าก่อน
คนละมองแล้วกันได้ไหมเอ้ยเดี๋ยวต้องไปน้ำกัน
เออไปน้องกันนั่นไหนจ๊ะ เยี่ยมันอยู่แต่ตก
โอ้ยแหกมันครับแหกมัน
ที่ใส่อีกไก่ใส่
นี่เราไปหนีก่อนดุนไปเบิ่งทั้งหมดก่อน
ตั้งทำก่อน นี่แม่นบ่นี่
มันสิโดดออกเวลา
โอ้แม่น
บ่หรอก
โอ้นี่ มีบ่มีบ่ตุน
เดี๋ยวบ่เหงื่อ
อู้กอนี่
ดึงไปแล้ว
มันกอนี่
รุดแล้ว
ออกยังไงล่ะบัด มันกอไอ้
อ๋อนี่คือนี่แหละ
ตุ่ม มันกอนี่
เดี๋ยวมา
มันกินกูอันอยู่เด้แต่ว่ามัน
ที่กินอ้วนละ
ไปกอนี่
มันไม่รุดไง
นี่โอ้ยังอยู่
อันนี้มากิน
นะครับ โอ้มองนี่ที่เป็นตะถือ สีเด้ หล่อนเด้อตัวนี้เมืองส่ง
ตัวนี้ร้อนอยู่บ่
บ่ร้อน
โอ้บ่หล่อน
มันกินไปอะไรได้น่ะดุนเบิ่งวะ
จะได้เปลี่ยนอยู่หรอ
มันกินโอ้มันเห็นอันนี้ไงมันเห็นเหล็กไง ครับมันเห็นเหล็กครับ
โอ้
ไม่เห็นตะขอมันก็เลย
รุดเลยนี่เบิ่งดิหญ้ายังเกี่ยวอยู่นี่
ไม่
นี่นะ
ท้ายหอดตะขอเห็นมึงบ่
นี่ไง
ปลาก็สลัดเนาะ
ดุน
กินหอดตะคอมันก็
มันโดดได้นี่หยายังเกี่ยวอยู่
อืม
มาบ่ทันเนี่ยมาบ่ทัน
มาต้องมาอีก ลงสตรีมมาลงมาอีก
นี่ยาม
มาอีก
เที่ยงเหรอ
หมดและวายสุดนี่บ่
มึงฟังพูดเลย
มันสิมากินหม่องอันนี้เนาะหกเนาะ
เนี่ยมันอยู่ในเหอะ
ร้อนอยู่บ่นี่
นี่ไว้อู้ คือดินอยู่ทางพุ่นหลาย
ห่วย
มันแม่นแล้วบ่
ได้อยู่นั่นเบ็ดได้ ตัวนี้ร้อนอยู่บ่
ไปทางพุ่นได้
อันนี้ร้อน
ตัวนี้ไอ้ มันเห็นเบ็ดเนี่ย มันก็สลัดเนาะเห็นเบ็ดแล้วมันก็บ่กิน
บ่ได้จ้ะ
คือดอกบ่คือ
นอนบ่ได้เฉย
เอ้ยเบิ่งทางพี่เบิ่ง
ไปน้ำกันตรงนี้ดุนเอาพี่
เมื่อเราบ่ไหวอยู่นี่
ยังเด้
หลัง
เอาพี่ก่อนตรงพี่ก่อน
อีกก่อนบ่
ตรงนี้ดุน ดุนน้ำกัน
นี่ไปตาสัตว์ใหญ่ครับ เออ
ตามหลักครับยัง แหกก็แหกมัน
ตัดไปตัวหนึ่ง ได้ตัวใหญ่นะตัวละโล
มึงเบ็ดต่อยกันเด้อครับ
ปุ่มถ่ายรูปนี่นะ
เริ่มคือกันเด้ โอ้ร้อนมา
เอ้ย หล่อนนี่
รุดบ่
โอ้ตัวนี้กำลังดึงเลย
อืม
มาสายกว่านี้ก็เรียบร้อยบ่เห็นมันดอก
จากไฟมากมันก็บินเลย
เฮ้ยเบิ่งบ่
ไหนคือ
ติงบ่ติงบ่
แท้
นี่จะน่าสิหล่อนนะ
โอ้
เฮ้ยนี่แม่เสียงตัว ถึกบ่ถึกกบบ่ ครับมันหล่อนครับ ใส่เงียไหม
ไป
ไปอย่างรวดเร็วครับ กบง่าย เบ็ดเสีย มันอยู่
ห่วยคือดึงเข้าปลาแนวนี่
เฮ้ย จีแมนนี่ นี่บ่โอ้เรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยปลาดุกใหญ่ครับ
อุ้ย
โอ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
้ ย โอ้ยของใหญ่ครับของใหญ่
ง่ายเลยไหม
เอ้ย
เว้
โสภาดีครับ
ย
โอ้รุ่นนี้รุ่นจังสีอุ้มไทยว่าไดเนาะ
แน่นอนแน่นอนครับ
อู้ซ้ำแขนครับ ซ้ำแขนผ่านสนเลยครับ เฮ้ย
อยู่ ถุงกับนี่
เอ้ย สุดยอดเถอะมา
จอดดีๆ ไปไอ้ครับกูเบ็ด <laughs> มันละ
โล สองตัวโลอยู่ดอกนี่
ตัวเดียวชิบโลอยู่บ่น่ะ
เฮ้ยผัดเผ็ดเนาะ
แมนผัดเผ็ด
จำมีดี
ผัดไหนผัดสดหรือว่าผัดกรอบ
ผัดกรอบไปสุดยอด
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว แล้วได้กิน
เอาเรื่องแล้ว
น้ำสาหน่อยนี่ละ
ว่าคือดึงแปลกๆแค่ว่า
แกงกะทิใส่บะเขือแซ่บกัน
โอ้ยหมดขึ้นว่าเบ็ดกบ
เอาลงใส่ปลาได้
เฮ้ยกินกบนั่นอยู่
เดี๋ยวมันก็มา ไปเลยอ้อมซ้ายไปเลย อ้อมซ้ายนั่นขึ้นพยายามตัวหุ่นลงหุ่น
ครับ ใส่มาสองตัวเลยครับ สามตัวครับก็ไอ้ รอบเรียก
คือดึงแปลกๆแท้
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
มา เบิ่งโอ้เขียดเสียวะ
นะครับ อู้ อู้
เขียดเอ้ยหลังนั่นเอาด้วยนั่นเบิ่งที่เบิ่งที่นั่น
เฮ้ยเจ็บ นี่
เบิ่ง
บ่นี่บ่
คือดึงข้างแท้
อู้บักกาบักตัวไป อู้
โอ้หลุดบ่
หลุด มันโอ้ยมันหล่อนเลย
หลังนี้เขาใส่เขียดได้นี่
มันดึงไว้ใส่อันนี้นะ
ไม่มีขี่งัวนำ
มันหล่อนนะ
งัวลงมาบ่
เมียนห้องมันเรียก
งัว
หล่อนเลย
โอ้ยหลังนี้บางทีนี่ใส่ไว้ยังทีเลยเดี๋ยวหัวเขียดโดดดองแดงดองแดงอยู่
นะครับ
แสดงว่าสัตว์ใหญ่มาเอาไปว่าอยู่
ตัวนี้ลากเขาพักตบเลย ครับทำการใส่เงีย
เดี๋ยวมันก็มาใหม่เดี๋ยว
เข้ามา
ไหมครับ
มันก็มาใหม่
ตอนอีกตอนใดบัดนี้
เงียหล่อนแล้วเงียหล่อนแล้ว
ไอ้ต้นเข้ามาอีกตอนใดบัดนี้
เกือบเที่ยงคืนแล้วพอดีดุนลงสตรีมพอดี นี่บ่ตัวนี้บ่กิน
แต่
นี่แม่นี่
โว้ยมึงหน่อยๆนี่ <laughs> ตอด ไปน้ำเลยน้ำเลย
มา
ครับผ่านน้ำไป
จักเบ็ดอยู่ใส่แน่บาน ห่วยคือยืมยืมละบัดนี้คือยืมยืมละบัดนี้
สัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่บ่โอ้ยปลาดุกใหญ่นะครับ
โอ้ ย
เฮ้ยของเถี่ย
มันปลาดุกแค่
นะครับ
ปลาคอสองปลาดุกสองเลย
โอ้ย
มา
ดุกกินตัวนี้ที่มีแต่หัว
<laughs> โอ้ยตัวนี้เขาเน้นตัวนี้เขาเน้นยาว
เฮ้ย
ของเถี่ย
ตัวนี้เน้นยาว
เอ้ยหมานแห้งครับ
เอ้ากูคือว่าเป็นแบบนี้วะ
ดุกสองตัวนะครับ
กูหล่อนออก
การเสียบเบ็ดนี่มันต้องแบบ มีวิธีอยู่ เอ้ย
นิ่งนิ่ง
มันสูมือมันสูมือ
นิ่งนิ่งนิ่ง
ตบกกหูจักบาทเนี่ยนะ
<laughs>
เพี้ยจักบาท
เฮ้ยตัวยังวะ
โอ้ยเข้าตาสอดตาด้วยครับ เอ้ย ตัวหนึ่งนะครับ
เฮ้ยสุดยอด
ตัวไผ่ดี
อย่าดิ้นอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ตบมึงบ่อยตบมึง
เนี่ยมันคือเงียบเงียบมันคือเงียบเงียบ
มีดื้อทีเดียว โอ้งามันเต็มถุง
โอ้ย แม่งเหี้ยยังมาหาว
มันนะครับมันแล้ว
มา
เดี๋ยวบ่ค่อยใหญ่จักตัวนี่อู้เดี๋ยวบ่ค่อยใหญ่ดิ
เฮ้ย เบ็ดกับสี่ห้าก็เด้อพี่น้อง
เงี้ยครับก็ไม่ได้วะ
บ่ได้ใช้ที่นี่
นี่ว่ะ
นิ่งครับนิ่ง
นี่คือถ้อยดึงไว้อยู่ด้วย
เฮ้ย เอา
นี่ครับนี่ครับ
มีครับมี
เอ้ยของไงครับ ค่อยเอาแล้วโอ้ยปลาดุกยักษ์ครับ
เปื่อย
ปลาดุกเดียวบ่
ดุกยักษ์อีกแล้ว โอ้
บ่นี่ปลาดุก
มา
ยเห็นเมนูแล้วครับ ปลาดุกอีกตัวหนึ่งนะครับ
ขึ้นมาพี่ไอ้ต้น
โอ้ย
เต็มถุง
ดุกใหญ่ครับปลาดุกใหญ่
มา
โอ้
อดุล
ย
ดุล ขายตลาดเช้าเลย
<laughs> เอ้ยมานปลาดุกใหญ่ครับ เอ้ย
โอ้ย
ครับตัวขาวๆเลย ขาวจั๊วะ โอ้ปลาดุกลายเนอะ
หลาย
เตรียมเลย ไปไม่ตลาดหมดเลย ใส่ถุง
โอ้2โลแล้วเด้
ขายตลาดได้เว้ย
วัวไปมาตลาดเลยใส่ถุง
ของกูมันแบบนิ่งเงียบ ไอ้ต้นมาเสียวไปเลยเนี่ย
มือหมานตัวไหนโอ้โห ปีที่แล้วใส่อยู่ในคันนา
ก็อี ก็
คันนามองที่เขาขุดซ่าไหม
ว่าเป็นมันหล่อนเลย นี่วิธีดูดิ
มองที่ขุดซ่าน่ะไปใส่กับต้นน่ะ
โอ้ คอบักใหญ่เนาะ
อืม
เอ้าใช่ล่ะเนี่ย
ของง่ายนะ
เอาละครับ ถิ่มไง <laughs> ได้ปลาถิ่มไงดิ
นี่บ่ลัง
มีอยู่บ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงแล้วครับจริงแล้วครับ
เอาแล้ว
ของไงปลาดุก
มับเฮ้ยดุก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 บ่ใหญ่ดุกบ่ใหญ่ดุกบ่ใหญ่
เมียนี่ดี ลูกใหญ่ลูกใหญ่ครับ โอ้ยดินครับมันสูครับมันสูมือ
กินยังไงเนาะปลาดุกมันนี่เนาะเต็มเบิด เมนูในหัวนี่เต็มไปเบิดเลยปลาดุก
ผัดเผ็ด
แกงกะทิ
เฮ้ ย
โอ้ย
อ่านหมื่น
ใจเย็นนะใจเย็น
มันตื่นเต้น
เตรียมถุงโอ้ปลาเตรียมถุงแล้วครับ
อ่านหมื่น มีใครบ่เนาะ
มีดอกเนี่ยจอยไป
กูขายได้เนี่ย
เฮ้ยมันครับมัน ครับมันแล้ว
จะเป็นไฟขาวนี่เออไฟขาวนี่
จำ อันนี้จะเป็นไฟไอ้ออกอมเหลืองๆไฟอันไอโฟน
ไฟเลย ไฟมาแบต
เงียบเงียบเงียบ
นะครับโอ้ย
นี่ไฟแฟลชอันนั้นนี่
มีไฟอันนี้นะหมอยังเคยเห็นไฟยัง
ห่วยคือโกงคือการบานนี่
มันสิแม่นหรอครับ
แม่นแล้ว
ตัวบ่โอ้ยปลาดุกยักษ์โอ้ย
บอกว่า
เนี่ยเขากลัวไก่กัน
บ่หมานบ่หมานมึงไว้มึงบ่หมาน
โอ้โหสามหลังติดไว้
โอ้ย
แม่นบ่สามหลังติดเลยบ่
สาม triple kill เลยดี
โอ้
จักตัวเลยฮะ
เขาหมักไว้กันนะจิมีอยู่นะ
เอา
เฮ้ย
ผ่านสวนเก็บไป7ตัวแล้วครับโอ้ย้
โอ
บ่ขาดตัว
ถุงอันนี้อยู่ถุงหนาอยู่
ก็แล้วเอากระมังมาใส่
โอ้ของบ้านไว้เงียบ
ถุงหน่อยโพด เงียบเงา
เด้อบอยเด้อบอย
ได้ไอ้
ถือ
ใส่
ได้เด้อ
มันถือกินอุ้ย
ใส่โอ้ย ไปใส่ข้างโคกวันนั้นมันสิกิน
ถือกินก็บ่กินแล้ว
บ่ไปเอาขึ้นแล้วเด้มันบ่ได้
ไปครับไปครับไปทุ่ง
ใส่ข้างโคกวันนั้นมันคือสิกิน
ยามทุ่งหน้าต่อครับ
มาเอามามึงไม้ทงหน้าบ้าน
โอ้ยปักอยู่เดินโขกไปครับ
บ้านบอย
บ้านบอยเฮ็ดหยังนะบอย
บ่เอาขึ้นมาแล้วมัน
ใส่เอานกบ่นี่อุ้ย
บอกว่าเป็นทดลองสูตรใหม่ฮะมันกระโดดกิ้น
โอ โดดกินบ่
สวยมันโดดกิน
สูตรโดดกินบ่
นึกว่าจระเข้นะ
นี่ละ แต่เบิ่งเด้อมาอีกรอบ
ครับมาแล้วครับ
โอ้ยสนที่เสียง
เดินทางไปทุ่งนาครับ
กินนะ
เดี๋ยวนี่เขายามแล้วเขาก็ลบมาอีกสักรอบนึง
ผ่านสวนน้ำนาเลยครับ
โอ้ยน้ำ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  นี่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 ไม้ทงหน้านี่
นี่
โอเคครับไงหรือเปล่า อุ้ยหล่อน ผ่านไปหนึ่งครับผ่านไปหนึ่งแล้ว ลูกอยากกินน้อง ไปจุดต่อไปเลยครับหลังต่อไปเลย จริงปะ หล่อนมา เอาเรื่องตามมัน กินยากครับกินยากตายแน่นอน ตามมันมาเลยครับ ไม้นี่เป็นไงครับไม้นี่ร่อนครับไม้ ผ่านมาสามแล้วครับกินยากกินยากตายนะ ต่อครับจุดต่อไปครับจุดต่อไป ตัวสุดตัว โอ้ยหล่อนมาเลย ไปเจ๋งหน่อยไปเจ๋งหน่อยว่ามันตอด ไม่เหลือตัวน้ำมัน นะครับ นี่ครับหลังสุดท้ายครับหลุดมาแล้วกันครับ นี่ครับโอ้ยกินยากดีลอนนะลอนไปเลยไปหน่อยต่อแล้วอยากกินไปเข่งหน่อยต่อ หลายต่อไปมาเบิ่งไม้ห้องบ้านนี่ครับเบิ่งไม้ห้องไม้หวยครับ ได้ครับ ทำน้ำหนาครับ เอาเก็บปรับ ครับ เกี่ยมน้ำหนา ที่น้ำสดครับที่น้ำสด สนใจติดต่อไว้นะครับ ดึงอยู่ โอ้ยมันหมุนอยู่บ่อยู่โอ้ยตอนครับตอนครับโอ้มันสูงเกี่ยวเลย สูงครับมันสูงยังบ่ใช่ยังบ่ใช่ ไปไม้ต่อไปครับไม้ต่อไปครับ เขียวหมูนี่ ครับเอาแล้ว โอ้ตาย เอาครับ ทำมาแล้วบ่อยู่โอ้ย ไม้ต่อไปครับไม้ที่สามครับ ของห้องครับไม้ที่สาม
ห้อง
อุ้ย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 
อุ้ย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  ไงครับ
อุ้ยคอหน่อยครับคอหน่อย
คอยปลาคอครับปลาคอ พอดีปนเลยครับโอ
คอหน่อยครับคอหน่อ้ย
ยปลาคอหน่อยครับ จัดไปอีกหนึ่งครับ
กินเลิกเลยบ่า
โอ้นี่ว่าจะไปคั่วออกมา
ออกเหงือกแล้วเนี่ย
โอ้กินเลือกครับกินเลือกตัวนี้ สงสัยสีหิวครับ
โอ้ยสนจับกินมา
ครับ มันติดเหงือกครับ
อืม
ครับบอกแล้ว
เอาเดอะบอย
เออ
เอียนบ่
ปลาคอคอหน่อย
คอน้อย
ที่เกือบได้
ไม้สุดท้ายเหมือน นี่บ่
นาซีแมน นั่นไม้สุดท้าย
มาดุนครับอีกไม
เหลือให้รุ่นอีกไม้ห้นึ่ง
หนึ่งครับไม้สุดท้ายครับ
บ่ได้กลืน
ไปอยากไปประทันมันบ่
บ่ได้กลืนหลุดยกเบ็ดขึ้นมา
ดุกบ่ กระดุก ไม้สุดท้าย ไม้หอ
อันนี้ครับไม้หนึ่งเฮ้ยเสียงยังดังจุ่มหลด
กบโดดกบโดดกบโดด
หลุดบ่มีหลุดบ่
โอ้นิ่งเลย
เบ็ดขึ้นนิ่งแท้นอ โอ้ย หล่อนมาโอ้ยังบ่กิน
โอ้ยังเหลือยังเหลือ
บ่กินครับ
บ่กินบ่ทันกิน
ครับโอ้ไหนมาพอสมควรครับไหนมาหลายเลย
โอ้โห
เฮ้ย
ไปไปไป
เบิดแล้วบ่
เบิด
โอ้ตัวบ่ทันนะ